ข้อที่ 2 จงหาคำตอบที่เป็นจำนวนเต็ม จงหาคำตอบที่เป็นจำนวนเต็มของสมการนี้นะครับ สมการนี้ยาวมาถึงอีกบรรทัดหนึ่งนะครับ ก็ 6xy บวก 4x ลบ 9y ลบ 7 เท่ากับ 0 นะครับ สมการเป็นแบบนี้นะครับ สมการมันแยก2บรรทัดนะ พิมพ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จริงๆควรให้อยู่บรรทัดเดียวกันนะครับ โจทย์ข้อที่ 2 นี้เราจะใช้การแยกตัวประกอบ ขวามือเป็น0แล้วใช่ไหมเราก็จะแยกตัวประกอบนะครับ แต่มันไม่ได้แยกเหมือนกับสมการผู้นำดีกรี 2 ในสมัยที่เราเรียนในระดับมัธยมนะ มันง่ายกว่าอีก <laughs> ง่ายกว่าอีกคือ แค่ดึงครับ ใช้วิธีดึง ดึงเป็นไหม ปึ๊บ นี่ มันก็ดึงใครออกครับ ถ้าแบบนี้ดึง 2x ออก นี่ในวงเล็บก็จะเป็น
3
3y บวก 2 นะครับ ทีนี้ครับ ตรงนี้นี่สนุก ตรงนี้สนุก เหมือนนักเล่นเกมนะ <laughs> ทีนี้ เราก็ จะดึงด้วย แต่ลบ 9y กับลบ 7 มันไม่มีอะไรให้ดึงอะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องดึงก่อน ย้าย 7 ไปบวกก่อนก็ได้ ย้าย 7 ไปบวกทางขวา ทีนี้ครับ ให้เราคิดว่า ต้องบวกอะไรเข้ามาทั้งสองข้างดีครับ เมื่อบวกเข้ามาแล้ว นะครับ คู่นี้ครับ ดึงได้ พอดึงเสร็จเท่านั้นยังไม่พอนะ พอดึงเสร็จอะครับ ในวงเล็บจะต้องเป็น 3y บวก 2พอดึงเสร็จนะ ข้างในต้องเป็น 3y บวก 2 ดึงบวกอะไรเข้ามานะ บวก 6 เข้ามาครับ รู้ได้ไงว่าบวก 6
ก็จาก 9y เป็น 3y ก็คือดึง 3 ออกมาค่ะ
ใช่ จากลบ 9y มันกลายไปเป็น 3y แสดงว่าต้องดึง
ลบ3
ลบ 3 ออกมาครับ พอดึงลบ3ออกมาแต่เรายังอยากจะให้ในวงเล็บเป็น 3y บวก2เราก็แจกแจงกลับเข้าไปดูสิครับ นี่แจกแจงปึ๊บปึ๊บแน่นอนแจกแจงคูณเข้าไปก็กลายเป็นลบ 9y พอนี่แจกเข้าไปปุ๊บก็กลายเป็น ลบ6ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่บวก6 <laughs> ต้อง จริงๆก็ถามผิดเนาะบวกด้วยอะไรทั้งสองข้างพูดติดปากจริงๆไม่ใช่บวกด้วยอะไรทั้งสองข้างต้องพูดว่า ไม่ใช่บวก จริงๆบวกก็พูดได้นั่นแหละแต่มันพูดยาวไง พูดว่า นี่ลบอะไรทั้งสองข้างใช่ไหม ลบด้วยอะไรทั้งสองข้างดีครับ ลบ6ทั้งสองข้าง ทุกอย่างก็เป็นไปตามที่ต้องการนะครับ เสร็จแล้วก็ดึง 3y บวก2ออก นี่ก็ได้เป็น 2x ลบ3นะครับเท่ากับ1ปกติ พอแยกตัวประกอบเสร็จเนี่ยขวามือมันควรจะเป็น0นะ อย่างเช่นที่เคยทำกันมานะx ลบ2คูณ x บวก3เท่ากับ0พอขวามือเป็น0มันคุยง่าย2ตัวคูณกันจำนวนจริง2จำนวนคูณกันได้0แสดงว่าต้องมีตัวใดตัวหนึ่งเป็น0ก็ได้ละ x เท่ากับ2หรือไม่ก็ x เท่ากับลบ3ทีนี้พอขวามือเป็น1 <laughs> มันจะคิดยังไงต้องมีตัวใดตัวหนึ่งเป็น1เหรอ ก็ไม่ใช่ถ้าไอ้นี่เป็น1ไอ้นี่เป็น3ทำไง มันก็คูณกันมันก็ไม่ได้1สิใช่ไหมครับ แล้วถ้าสมมติ ตัวหนึ่งเป็น โอ้โหมันก็ได้ตั้งหลายแบบอ่ะคูณกันได้1วงเล็บ1เป็น5อีกวงเล็บ1เป็น1ส่วน5วงเล็บ1เป็น10อีกวงเล็บ1เป็นเศษ1ส่วน10ใช่ไหมครับ มันได้อนันต์แบบ คำตอบมีจำนวนมากมายนับไม่ถ้วน คำตอบมีจำนวนมากมายนับไม่ถ้วนเลยนะ แต่ <laughs> มีแต่ เขาต้องการคำตอบที่เป็นจำนวนเต็ม โจทย์ข้อนี้นะต้องการคำตอบที่เป็นจำนวนเต็ม คำว่าคำตอบเขาหมายถึงใคร เขาหมายถึงตัวแปร x กับตัวแปร y แปลว่าโจทย์ข้อนี้เขาสนใจตัวแปร x ที่เป็นจำนวนเต็มกับตัวแปร y ที่เป็นจำนวนเต็มครับถ้า x เป็นจำนวนเต็มวงเล็บนี้ก็เป็นจำนวนเต็มแน่ๆและเช่นเดียวกัน y เป็นจำนวนเต็มวงเล็บนี้ก็เป็นจำนวนเต็มแน่ จำนวนเต็ม2จำนวนคูณกันได้1มันคงไม่ใช่5กับ1ส่วน5คูณกันนะ มันต้องเป็น
1กับ1แล้วก็ลบ1กับ
ก็เป็นได้แค่2แบบ1กับ1กับลบ1กับลบ1เท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นมาดูกรณีที่1ครับ อาจจะเป็นไปได้ครับว่าเป็น1ทั้งคู่ คำเชื่อมนี่ต้อง ตรงนี้ เดี๋ยวต้องพูดอีก <laughs> เมื่อกี้ไม่ได้เน้นย้ำ เหมือนเดิมไหมเหมือนเดิมนะ <laughs> จำไม่ได้ นี่ คือส่วนใหญ่ก็จะใช้คำตัวเครื่องหมายเชื่อมเป็นเครื่องหมายคอมมา คอมมานี่มีปัญหา แต่ก็ทุกคนก็ใช้นะครับผมก็ใช้นะครับคอมมาแต่ต้องรู้ว่าคอมมามีปัญหาว่า มันคืออะไร เพราะมันเป็นได้หมด คอมมาเนี่ยมันเป็นได้หมดนะครับจะเป็นและจะอยากจะเชื่อมด้วยคำว่าและก็คอมมาครับ อยากจะเชื่อมด้วยคำว่าหรือก็คอมมาครับ จะเป็นคำว่าถ้ายังคอมมาเลย ถ้าตอนไหนไหม fx เรียนมาแล้วแคลหนึ่ง ไอตอนหาลิมิตแบบฟังก์ชันแยกอะ จะเป็น x ถ้า x มากกว่าเท่ากับ0จะเป็นลบ x ถ้า x น้อยกว่า0ไอ้นี่คือถ้านะคอมมาตัวเนี้ยคือถ้า คอมมาเป็นถ้าได้ด้วย <laughs> โอ้โหสุดยอดแล้วคอมมา อ่ะทีนี้คอมมานี้คืออะไรครับ หรือครับ แต่ อันเนี้ยต้องเป็นอะไรครับ ไอ้ตรงนี้เป็นหรือได้เพราะว่าถ้า x เป็น2ไอ้นี่คือเราอยากให้สักอันนึงเป็น0นะครับพูดง่ายๆอันนี้เป็น0อันนี้มีค่าเป็น5ก็ไม่เห็นจะเป็นอะไร มันไม่จำเป็นต้อง0คูณ0ก็ได้ใช่ไหม0สักตัวอีกตัวคูณ5ก็ ชีวิตสบายดีก็คูณกันได้0อยู่ดีใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นคอมมาตรงเนี้ยคอมมาตัวเนี้ยคือหรือ แต่นี้ถ้าเราไปใช้คอมมา ต้องรู้ว่ามันหมายถึงอะไร เขียนในข้อสอบ ไม่เอาคอมมา เขียนในข้อสอบไม่เอาคอมมานะครับ ระบุให้ชัดเจน จะและหรือว่าจะหรือนะครับเอาให้ชัด ไม่งั้นผมตรวจข้อสอบไม่ถูก โอเค แสดงว่ามันต้องจริงทั้งคู่พร้อมๆกันนะ ดังนั้น x เท่ากับ 2 แล้วก็ y เท่ากับ y ได้เท่าไหร่ครับ ต้องลบเศษ1ส่วน3ครับ y ได้ลบเศษ1ส่วน3ใช้ได้ไหมแบบนี้
ไม่ได้
ไม่ได้นะครับ ไม่ได้เนี่ยมีปัญหาที่ y ครับ โอเคไปต่อกรณี2ครับ เป็นลบ1ทั้งคู่ ก็จะได้ x เท่ากับ1และ y เท่ากับ
หนึ่ง
ลบ1ใช่อันนี้ได้ไหม จำนวนเต็มเต็มบวกก็ได้เต็มลบก็ได้เต็มศูนย์ก็ได้เพราะเขาใช้คำว่าจำนวนเต็มนะครับ ทีนี้พอจะตอบ จึงสรุปได้ว่าผลคำตอบก็ได้นะไม่ต้องผลเฉลย ก็ดูเป็นทางการเกินคำตอบของสมการ เดลเฟนไทน์ สมการก็ได้ครับคือ หรือว่ามันมี2ตัวแปรครับ งั้นตอนตอบเป็นคู่อันดับจะดีกว่านะครับ คู่อันดับ x y เท่ากับ1 ลบ1ครับ ก็จบข้อนี้